ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเดลี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการได้พัฒนาหุ่นยนต์แมลงที่ว่องไว ซึ่งสามารถบินได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ใน ห้า นาที ด้วยการชาร์จแบตเตอรี่เพียงครั้งเดียวความเร็วสูงสุดของแมลงเชิงกลคือ สาม เมตร ต่อประการที่ สอง หุ่นยนต์ใช้ปีกทั้ง สี่ ปีกควบคุมการบินใน สาม ระนาบสามารถเบี่ยงไปทางขวาซ้ายขึ้นและลงได้หุ่นยนต์เคลื่อนไหว โดยการพับปีกแต่ละคู่สลับกัน เทคโนโลยีนี้ช่วยให้เคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่นในอากาศและดูเหมือนแมลงบินจริงๆ การไม่มีทำให้ เอ็ม แอล มีความเสี่ยงต่อปัจจัยภายนอกน้อยลง และช่วยให้สามารถบินในที่โล่ง และในลมอ่อนๆหุ่นยนต์ ยังสามารถรับภาระเพิ่มเติมเล็กน้อยเช่นเซ็นเซอร์หรือกล้องขนาดเล็ก ในขณะที่อุปกรณ์นั้นถูกใช้เพื่อจุดประสงค์ทางวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะแต่บางทีในอนาคตนักวิทยาศาสตร์จะพบว่ามีการใช้งานที่ใช้งานได้มากขึ้น ไมตี้คือสตาร์ทอัพชาวฝรั่งเศส ที่พัฒนาและพิมพ์ สาม ดี รถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ธรรมดาพร้อมคันเหยียบเป็นวัสดุสำหรับการพิมพ์ที่ใช้วัสดุชีวภาพจาก กอธรรมชาติเช่นขยะจากป่าและเรซินทางการเกษตร ดังนั้นการนำการขนส่งประเภทนี้มาใช้จะไม่เพียงแต่ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศเท่านั้น แต่ยังช่วยแก้ปัญหาการรีไซเคิลขยะทางการเกษตรอีกด้วยส่วนตัวรถเองก็สามารถเข้าถึงความเร็วได้สูงสุดถึงถึงกม เอช เอฟ และบรรทุกได้ สามร้อย กิโลกรัม ระยะการวิ่งของรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร การชาร์จแบตเตอรี่ ทั้งจากการถีบและจากแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคาของไฮบริดทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของรถยนต์ ก็ได้เปลี่ยนเป็นรุ่นผู้โดยสาร ที่ต้องการอย่างรวดเร็วซึ่งออกแบบมาสำหรับสองคนหรือบรรทุกสินค้า ซึ่งสามารถทำได้โดยคนคนเดียว ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีบริษัทอุสประกาศความตั้งใจที่จะพัฒนาและเปิดตัวในโมดูล Orbiter Haven หนึ่ง ซึ่งจะกลายเป็นองค์ประกอบแรกของสถานีอวกาศส่วนตัวใหม่ ตามที่นักพัฒนาระบุความยาวของโครงสร้างจะเป็น สิบ ม และเส้นผ่านศูนย์กลางจะเป็น สามจุดแปด ม อุปกรณ์ที่สามารถรองรับคนได้ สี่ คน จะสามารถรองรับสินค้าเพิ่มเติมมได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งจะช่วยให้ลูกเรือมีทุกสิ่งที่จำเป็นตลอดโมดูล โดยจะมีโดมโปร่งใสขนาดใหญ่สำหรับสังเกตการณ์และแผงโซลาร์เซลล์สำหรับผลิตไฟฟ้านอกจากนี้อุปกรณ์จะสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อย่างต่อเนื่องผ่าน ไวไฟบนเครื่องบิน เพื่อให้นักท่องเที่ยวในอวกาศสามารถแบ่งปันความประทับใจทางออนไลน์ได้มีการวางแผนว่าเฮวันหนึ่งจะดำเนินการเป็นสถานีอิสระเป็นครั้งแรกจากนั้นจึงเข้าร่วมกับโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งจะค่อยๆประกอบขึ้นในอวกาศจากโมดูลต่างๆ โดยมีกำหนดการเปิดตัวสถานีอวกาศเฮวันหนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะดำเนินการครั้งแรก โดยใช้จรวด SpaceX Falcon เก้า กังหันลมแบบพับได้เครื่องแรกของโลกจะขึ้นหรือลงในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงการออกแบบกังหันลมนี้ ทำให้สามารถต้านทานความเร็วลมได้สูงถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เอช เอฟ ในตำแหน่งพับและสูงถึง หนึ่งร้อย ห้าสิบ การยกและพับในแนวตั้งทำได้ โดยใช้กระบอกไฮดรอลิกพิเศษและเครื่องถ่วงที่อยู่ด้านล่างสุดของขาตั้งเครือ อองกำเนิดลมสามารถพับหรือยกขึ้นได้เพียงแค่กดปุ่มท่ามกลางข้อดีเพิ่มเติมของการออกแบบนี้จำเป็นต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ในการให้บริการกังหันลมบนพื้นดินนอเมื่ออยู่ในตำแหน่งที่ยากลำบากนอกจากนี้กังหันลม ยังสามารถซ่อนตัวจากนักท่องเที่ยวได้ง่ายในสภาพอากาศสงบทำให้สามารถเพลิดเพลินกับทิวทัศน์โดยรอบได้อย่างเต็มที่กังหันลมแมโลมีกำลัง หนึ่ง เอ็ม ดับเบิลยู เสาสูง ห้าสิบ มและใบพัดเส้นผ่านศูนย์กลางงอ หกสิบเจ็ด มความสามารถของโดรนบรรทุกสินค้ากำลังก้าวไปสู่ระดับใหม่คำยืนยันที่ชัดเจนคือ ที หกศูนย์ศูนย์ จากบริษัทไบซิสเต็มซึ่งเพิ่งทำการทดสอบการ ปล่อยตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำนอกชายฝั่งประเทศโปรตุเกส โดยอุปกรณ์ดังกล่าวเป็นโดรนไฟฟ้าขนาดใหญ่ขนาดเท่ารถยนต์ขนาดเล็กสามารถถอดประกอบได้ง่ายซึ่งสะดวกมากในการขนส่งและสามารถบรรทุกสินค้าได้มีน้ำหนักมากถึง สองร้อย กิโลกรัมระยะการบินสูงสุดของโดรนอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรในขณะที่สามารถบรรลุความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร เอช เอฟ หลังจากสิ้นสุดการทดสอบบริษัทเป้าหมายคือการสร้าง ที หกสิบ ที่ทรงพลังยิ่งขึ้นโดยใช้ ที หกศูนย์ศูนย์ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อปฏิบัติภารกิจไม่เพียงทางการทหารแต่ยัดงอรวมถึงภารกิจเชิงพาณิชย์และมนุษยธรรม ยินดีต้อนรับเบื้องหลังโกดังแห่งอนาคตตอนนี้ขอขอบคุณไปยังระบบ Adapter Wonderland คุณสามารถจัดเรียงพาเลตขาเข้า เจ็ดพันสี่ร้อย พาเลตและขาออก เจ็ดพันสี่ร้อย พาเลตได้ในเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงโมดูลที่ผสานรวมเข้ากับซอฟต์แวร์คลังสินค้าจะเคลื่อนไปตามทางเดินอย่างรวดเร็วบนรางพิเศษ และทำหน้าที่นี้โดยไม่ขึ้นกับอุปกรณ์ขนถ่ายที่อยู่นิ่งซึ่งรับประกันการเรียงลำดับและการสอ ตั้งซื้อขั้นสูงของสินค้านอกจากนี้ยังประมวลผลกล่องถาดและตู้คอนเทนเนอร์ทุกขนาดทำให้คุณสามารถเพิ่มความเร็วในการสร้างคำสั่งซื้อแต่ละรายการได้อย่างมาก และลดปริมาณและงอเหลือน้อยที่สุดเนื่องจากมีความยืดหยุ่นระบบปรับให้เข้ากับรูปแบบใหม่ได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายเงื่อนไขเมื่อชั้นวางใหม่ปรากฏขึ้นในคลังสินค้าก็เพียงพอแล้วที่จะทำการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมรถรับส่งหรือเพิ่มโมดูลใหม่เพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้น พื้นที่หลักของการใช้งานระบบดังกล่าวคือคลังสินค้าของร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่หรือร้านขายยาที่รวดเร็ว มหาวิทยาลัยแห่งชาติได้พัฒนาหุ่นยนต์เคลื่อนที่ที่มีเอกลักษณ์และเป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ซึ่งตัวมันเองจะดึงพลังงานจากสิ่งแวดล้อมเพื่อการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทริกในตัวหุ่นยนต์ใช้พลังงานแสงหรือคลื่นวิทยุในขณะที่สามารถบรรทุกสินค้าที่มีมวลเกินน้ำหนักตัวมันเองได้ถึงสามเท่าเช่นกล้องหรือเซ็นเซอร์สำหรับตรวจวัดตัวชี้วัดด้านสิ่งแวดล้อมจะได้รับพลังงาน นอกจากแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กที่ติดตั้งบนลำตัวหรือจากเสาอากาศผ่านคลื่นวิทยุพลังงานที่รวบรวมไว้จะใช้ในการชาร์จตัวเก็บประจุที่ใช้ขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าไมโครคอนโทรลเลอร์และเซ็นเซอร์จะเคลื่อนที่หุ่นยนต์เป็นระยะระยะและความเร็วสูงงอสุดคือ ห้าจุดห้า มิลลิเมตรต่อวินาทีอย่างไรก็ตามคุณไม่ควรนับมากเกินไปความสามารถในการบรรทุกของโมบายเนื่องจากน้ำหนักของมันเองเพียง หนึ่งจุดหนึ่ง กรัมและความยาวของมันคือ หนึ่ง เซนติเมตร เทคโนโลยีการบินและอวกาศทำให้วิศวกรเดวิด บอมเมนสามารถสร้างเรือแฟนทอมที่เกือบจะไร้ที่ติดซึ่งใช้เชื้อเพลิงน้อยกว่าเรือ โรมาดาที่มีขนาดเท่ากันถึงห้าเป็นไปได้เนื่องจากไฮโดรสกี้แบบพิเศษที่ขยายด้วยความเร็วประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร เอช เอฟ และบังคับให้เรือบินเหนือพื้นผิวอย่างแท้จริงลดค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานให้เหลือน้อยที่สุดและในทางงอกลับกันจะช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงความเร็วสูงสุดของรถยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เรือความถี่สูงมีความยาว เก้าจุดเจ็ด มและนอกจากกัปตันแล้วยังสามารถรองรับผู้โดยสารได้อีก สี่ คนอย่างสะดวกสบายจนถึงตอนนี้นี่เป็นเพียงสำเนาเดียวของต้นแบบอย่างไรก็ตามเกือบจะพร้อมสำหรับมวลแล้วตามที่นักพัฒนาระบุราคาของเรือเหาะรุ่นพื้นฐานจะ พอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ดอลลาร์ รถพ่วงไฮดรอลิก ที โอ ที นี่เป็นโซลูชันที่เป็นนวัตกรรมและปลอดภัยสำหรับการขนส่งบ้านล้อรถพ่วงแต่ละล้อมีระบบขับเคลื่อนไฮดรอลิกของตัวเองและสามารถสามารถยกขึ้นหรือลงได้รถพ่วงทั้งหมดสามารถยกขึ้นเพื่อเอาชนะสิ่งกีดขวางหรือทรงตัวบนพื้นผิวที่ไม่เรียบได้ด้านใดด้านหนึ่งหรืออีกด้านหนึ่งสามารถยกขึ้นเพื่อเอาชนะเนินเขาและหลุมบ่อได้ โดยใช้รีโมทคอนโทรลสามารถปรับตำแหน่งและมุมการหมุนของแต่ละล้อระบบกันสะเทือนที่เป็นเอกลักษณ์อาคารจะอยู่ในตำแหน่งระดับเสมอโดยไม่คำนึงถึงภูมิประเทศ ป้ายในบริษัทนำเสนอรถตักพร้อมระบบปัญญาประดิษฐ์ซึ่งตามข้อมูลของผู้ผลิตคนงาน สามจุดห้า ล้านคนระบบ ดี ไอ Mode ใช้ปัญญาประดิษฐ์และซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อนในการตรวจจับการวิเคราะห์ขนาดพาเลตแบบเรียลไทม์ความสามารถรถดังกล่าวให้ความยืดหยุ่นเมื่อทำงานกับพาเลตมาตรฐานและไม่ได้มาตรฐานตลอดจนโหลดที่มีน้ำหนักมากกว่า สี่พันห้าร้อย กิโลกรัม นอกจากนี้ระบบยังมีภาพรวมแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และสามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางที่ขวางทางได้อย่างอิสระ ซึ่งในทางกลับกันไม่เพียงแต่ทำให้ระบบทำงานอัตโนมัติโดยสมบูรณ์แต่ยังเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานของเครื่องจักรดัก งอกล่าวในพื้นที่จำกัดอย่างมากอีกด้วย สิ่งประดิษฐ์ใดที่ทำให้คุณทึ่งที่สุด ความคิดเห็นของคุณในความคิดเห็นและอย่าลืมติดตามช่องของเราจะมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกมากมายจากโลกแห่งวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีรออยู่ข้างหน้าคุณ